ได้ตัวก้นกระเป๋าแล้วก็ถักเริ่มต้นป้าก็เริ่มขึ้นสีตรงนี้นะคะเริ่มต้นมาหนึ่งรอบพอตอนจบรอบเนี่ยเราไม่ต้อง ไม่ต้องแทงลงไปแล้วก็ดึงรอหอขึ้นมาเลยนะคะเราทำเป็นปีนเกลียวไปเลยก็คือตรงที่แทงรอหอนั่นแหละเราขึ้นมาแล้วเราก็ดึงแบบนี้เลยปีนเกลียวไปเลยนะคะเพราะว่าพอเราจบแถวอีกทีนึงมันจะได้ไม่มีรอยต่อคราวนี้มันก็จะปีนเกลียวไปเรื่อยๆเลยค่ะเราเริ่มปีนจากตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ปีนไปเรื่อยๆเนี่ยพอเราถักมาเรื่อยๆมันก็จะมี เนี่ยมันจะมีโซ่ใช่ไหมพอมาถึงตรงนี้ปั๊บเราก็ลง อันนี้คือหลักสุดท้ายใช่ไหมพอมาถึงตรงนี้เราก็ลงหลักนี้ต่อไปได้เลยมันก็จะปีนขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตามจริงป้าถักไปแล้วนะเนี่ยเห็นไหมไหมมันงองอแล้วคือถักไปแล้วแต่ว่าลืมบอกตรงนี้เดี๋ยว พอไปถักตามมันจะมีรอยต่อนะคะ เราก็ถักแบบเนี้ย ปีนเกลียวไปเรื่อยๆเลยค่ะคราวนี้ก็คือถัก X ไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะง่ายๆเลย ลายนี้ข้อดีก็คือมันแน่นทนทานนะคะแต่ข้อเสียก็คือมันช้าค่ะเพราะว่าแถวหนึ่งอ่ะมันเตี้ยๆเล็กๆกว่าจะถักเสร็จมันนานทีนี้ถ้าใครที่ทำใบใหญ่ๆอ่ะมันก็ต้องถักนานค่ะก็อาจจะมีบางคนที่ป้าคะหนูอยากทำลายที่มันเสร็จเร็วๆกว่านี้ได้ไหมคะก็ได้นะคะก็คือพันหัวเข็มเสร็จแล้วก็ลงทำเป็นลายพอหนึ่งคอหรือลาย F นะคะเนี่ยพันหัวเข็มเสร็จก็ลงไป อย่างนี้ลาย F ใช้โซ่สามแทนลาย F นะคะเวลาขึ้นต้นหลักนะแต่ว่าถ้าเป็นลาย X ใช้โซ่แค่หนึ่งนะคะ โซ่สามเพราะว่าเนี่ยลายมันมีความสูงอันนี้คือพอหนึ่งคอหรือลาย F นะมันจะสูงกว่าอันนี้ครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะถักเสร็จเร็วกว่าค่ะแต่ว่าก็จะอ่อนกว่าอันนี้นะเลือกเอานะคะเอาที่ชอบ ทีนี้พอถักมาถึงตรงที่เรา จะเปลี่ยนสีนะคะเราก็สามารถ มัดต่อได้ได้เลยค่ะ เนี่ยป้าถัก X มาธรรมดาเลยนะคะ หลักการของป้ามีนิดเดียวก็คือ ป้าใช้ไหมสีพื้นเป็นสีเทาอย่างนี้นะคะหนึ่งเส้น แล้วตัวนี้ก็จะเป็นไหมเศษสีเทาก็เศษเหมือนกันแหละแต่อันนี้จะเป็นไหมเศษที่ให้เป็นสี หลักอีกสองเส้นนะคะแล้วป้าก็มัดเฉพาะสีเศษนะแล้วเวลาเรา ถักเราก็เก็บปลายไหมไปด้วยอย่างนี้นะคะ มันก็จะไม่เหลือปลายไหมเลยค่ะไม่เหลือรอยต่อไม่เหลือปลายไหมเลยนะคะ นี่ แบบนี้ไปเลย แล้วก็ถัก X แบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ตัวกระเป๋าไม่มีการลดไม่มีการเพิ่มเลยนะคะเดี๋ยวป้าก็จะถักไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมาให้ดูนะคะป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะมาถึงตรงที่เราขึ้นต้นปีนเกลียวเมื่อกี้นี้แล้วเนี่ยหลักนี้เป็นหลักแรกที่เราเริ่มต้นปีนเกลียวนะคะ เราก็ถักไป ก็เหมือนเดิม นี่มันก็จะไม่มีการดึงรอหอแล้วขึ้นโซ่หนึ่งไม่มีการขึ้นโซ่หนึ่งมันก็จะไม่มีรอยต่อนะคะก็จะเรียบๆเนียนๆไปเลยถักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะมันก็จะปีนเกลียวไปเรื่อยๆเลย เราแค่เลือกสี เศษไหมว่าเราจะใช้ สีไหนเท่าไหร่แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็พอถักเนี่ยยังไม่เห็นรูปสำเร็จใช่ไหมเราก็จะแบบ มันจะสวยเลย <laughs> กระเป๋าเศษไหมพรมมันสีงามบ่มันคือทรงขี้ลายแท้สีเขียวๆแหล่ๆจังไหนบู <laughs> ใช่ไหมความรู้สึกเนี่ยคนมองต้องแบบว่าโอ้ขี้ลายแท้เนาะ คนถักก็ยังรู้สึกว่าขี้ลายเลยแต่เดี๋ยวมันจะมีช่วงสวยนะคะอดใจไว้ นี่ถึงตรงที่เราต่อแล้วนะคะตรงที่เราต่อไหมเป็นแบบนี้เราก็ X ไปทับเห็นไหมเราก็ทับไป ตัวปลายเศษมันเนี่ยทับไปให้หมดเลยเก็บเก็บไปเรื่อยๆเก็บให้หมด นี่ สรุปแล้วมันก็จะเหมือนกับไม่ได้ต่อไหมเลยนะคะ นี่ อีกทีเก็บปลายไหมหมดแล้วก็ถักต่อไปอีกเหมือนเดิมค่ะก็ถักไปเรื่อยๆเพราะว่าลายก็มีมีแค่นี้ค่ะคราวนี้ก็เหลือแค่เลือกสีให้มันสวยนะคะซึ่งก็ยังคาใจเราอยู่ว่ามันสีงามบอมคือขี้ลายแท้ <laughs> เดี๋ยวมันจะมีตรงส่วนที่สวยอยู่นะคะเดี๋ยวรอดู ป้าก็จะถักไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้ครึ่งใบแล้วป้าจะมาเอาให้ดูนะเพราะว่าลายถักมันไม่มีอะไรแล้วนะคะเราก็แค่ขอทอไปเรื่อยๆแบบนี้แหละเพราะว่าเวลาป้าถักอะจริงๆพอตรงช่วงก้นมันเนี่ยป้าก็จะใช้สีขี้เหร่ขี้เหร่นี่แหละค่ะ อีกใบหนึ่งก็สีน้ำตาลตรงก้น เพราะว่าตรงก้นเราต้องเข้มๆไว้ก่อนนะกันเปื้อนกันอะไรอย่างเงี้ย เวลาวางไปบนพื้นตรงนี้ก็จะไม่เปื้อนใช้สีเข้มๆไว้ก่อนสีอึมๆคึมๆไว้ก่อน แล้วด้านในก็เหมือนกัน เวลาใส่อันนั้นใส่อันนี้จะได้ไม่เปื้อนค่ะ แล้วพอสีสวยๆเราก็ค่อยเอามาไว้ตรงตัวกระเป๋าค่ะ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆสวยไปเอง ตอนนี้ก็ดูแบบขี้เหร่ขี้เหร่ไปก่อนเนาะนี่ถึงปมอีกทีนึงแล้วนะคะเดี๋ยวจะเก็บปมให้ดูอีกปมนึงนะ จับปมไว้ค่ะ แล้วเราก็ถัก X ทับปมทับปมไว้ข้างใน เนี่ย มันก็จะไม่เห็นปลายพอถักเสร็จถ้าปลายมันยังแลบๆออกมาเราก็ตัดทิ้งค่ะป้าถักมาเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ นี่เห็นไหมเริ่มเห็นสีแล้วใช่ไหมเศร้าขี่ลายแล้วเนาะ <laughs> เริ่มมีสีเศร้าขี่ลายแล้วค่ะที่นี่สแมยาวหางเข้ามาลูก อาบน้ำแล้วมันนั่ง เลียขนตัวเองอยู่ เอา บอกว่าอย่าอย่าเอาหางเข้ามานี่มันโต๊ะทำงานแม่นะ อยากนอนหลายนอนซะบ่ทายก็ได้ เอาไปซะ เอาไปซะโต๊ะนะยกให้ ไม่ถ่ายละ <laughs> มาแล้วหายขี้เหร่แล้วเห็นไหมคะ นี่ ก็จะได้แบบแล้วพอเราได้ตัวกระเป๋ามาก็จัดทรงให้ดีนะคะว่าเราจะทำจะทำสายประมาณไหนจะเป็นสายหรือจะเป็นแบบ ติดกระดุมติดซิปอะไรก็แล้วแต่เราออกแบบได้เลยนะคะอันนี้ป้าก็บีบบีบบีบให้มันเข้า เข้าทรงเพราะว่าเดี๋ยวป้าจะทำสายตรงนี้นะคะสายสั้นๆเอาไว้เป็น กระเป๋าถือหรือว่าถ้าสายยาวๆก็เป็นกระเป๋าสะพายอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ก่อนจะได้ขึ้นเป็นสายได้ เวลาจบมุมก็ดึงรอหอขึ้นมาเลยนะคะ รอหออีกทีนึงให้มันมาอยู่ตรงที่เราจัด จัดทรงไว้ อพอมาถึงตรง เนี่ยป้าทำด้านข้างตรงนี้ป้าจะทำสายขึ้นไปพอมาถึงตรงที่เราจัดทรงไว้ก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วก็ลงเป็น เป็นสายตามความหนาของสายที่เราคิดไว้นะคะ นี่ป้าจัดไว้ประมาณนี้เนี่ยที่บีบบีบไว้บีบเป็นมุมไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ พอได้ ความกว้างแล้วก็โซ่หนึ่งพลิก แล้วก็ ถักกลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะจนได้ความยาวของสาย แชร์โต๊ะกันนะแชร์โต๊ะกัน วายไลท์กำลังนอนหลับอยู่ สุดแถวแล้วก็โซ่หนึ่งโซ่หนึ่งพลิกกลับแล้วก็ ถักกลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะ โซ่หนึ่งแล้วก็พลิกถักกลับไปกลับมาจนได้ความยาวของสายแล้วเดี๋ยวป้าก็จะมาเย็บติดตรงนี้ค่ะ ดูตัวยุ่ง <laughs> นอนหลับสนิทเลย แบ่งโต๊ะกันคนละครึ่ง